MCB15nacky พลกฤษณ์ทันวงศาค่ะในสังคมไทยปัจจุบันนะคะ มีความเหลื่อมล้ำมากมายนะคะ วันนี้จะมานำเสนอปัญหาในเรื่องของเพศค่ะ ความเหลื่อมล้ำทางด้านเพศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชาย ทอมดี้ตุ๊ดเกย์กระเทยนะคะ คือชอบโดนดูถูกเหยียดหยามนะคะ ไม่ว่า จะเป็นเพศชายบางคนชอบดูถูกตุ๊ดเกย์กระเทยนะคะ เพศหญิงบางคนนะคะชอบดูถูกพวกทอมพวกดี้อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆนะคะ ทุกคนจ๋าคนไทยด้วยกันค่ะ อย่าดูถูกค่ะ อย่าเหยียดหยามค่ะ ควรเห็นอกเห็นใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ อยากให้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ในสังคมไทยมีความทัดเท่าเทียมกันค่ะ ทัดเทียมกันนะคะ เสมอภาคกันค่ะ ให้สิทธิเสรีภาพซึ่งกันและกันนะคะ คนไทยค่ะ รักกันเข้าไว้ ขอบคุณค่ะ